นี่แม่ขวัญน่ะสั่งของมาใหม่ค่ะ เป็นเชื้อเห็ดนางรมนะทุกคน
เพาะเห็ดทุกคน นี่ไง ถุงใหญ่มาก อันนี้ถุงละ 40 ดอลลาร์นะคะทุกคน โอ้ถุงเบ้อเร่อเลย อุ้ยทุกคนเห็นเชื้อเห็ดมันเดินไหมคะ นี่เห็นแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะคะทุกคน ฆ่าเชื้อก่อน แล้วก็จะตักทางนี้เลย ผ่านมาแล้วนะคะ ประมาณ1อาทิตย์ค่ะทุกคน แม่ขวัญลืมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ โอ้โห มันขึ้นเยอะมากเลยทุกคน อุ้ยดูสปอยเห็ดดิ อุ้ยดีใจจังเลย 40 ดอลคุ้มค่าแล้วเห็นแค่นี้
วันนี้วันที่ 10 นะคะ โอ้โห ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย กอด วันนี้วันที่ 10 ทุกคน อุ้ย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  big one แล้ว ตอนแรกนึกว่าจะได้กินประมาณพรุ่งนี้นะ โอ้โอเดี๋ยวจะเก็บไปกินแล้ววันนี้ ก่อนที่มันจะแก่ ต้องดึงให้โคนมันออก นี่อย่างนี้ โอ้เลิศมาก